หากคุณกำลังมองหาคอนโดมิเนียมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา และมีพื้นที่ส่วนกลางที่ครบครัน ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย เพียงไม่กี่นาทีจาก BTS กรุงธนบุรี ใกล้ Riverside Plaza และยังใกล้ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม ที่นี่คือ Nareva เจริญนคร โครงการคอนโดมิเนียมที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ พื้นที่ส่วนกลางของโครงการออกแบบมาอย่างหรูหราและทันสมัย ให้ความสะดวกสบายที่เต็มที่ รวมถึงสระว่ายน้ำที่ยาวที่สุดในย่านนี้ ฟิตเนสที่ครบครัน และพื้นที่ส่วนกลางที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนและทำกิจกรรมต่างๆ วันนี้เราพามาชมห้อง One Bedroom โดดเด่นด้วยฝ้าสูงถึง 4.45 เมตร สร้างความโปร่งสบาย พร้อมวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาที่สามารถมองเห็นได้จากทุกมุมของห้อง โซนครัวมีตู้ built-in และพื้นที่เก็บของด้านบน เพิ่มความสะดวกสบายและจัดระเบียบภายในห้อง ทำให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับทุกช่วงเวลาของชีวิตในพื้นที่